สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนาๆเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็มารีวิวเป็นงานชุดพร้อมต่อนกกวักนะครับ นกสตาฟนกกวักมาแล้วเด้อครับผมใครที่ถามหานะครับ มาแล้วครับผมงานมาแล้ว นะครับสนใจสั่งได้เลยนะครับจะเป็นยกชุดหรือแยกชิ้นก็ได้นะครับใครอยากได้เฉพาะคลื่นอย่างเดียว เฉพาะบ่วงอย่างเดียวนะครับก็สั่งได้นะครับใครอยากได้แต่เมมเสียงนะครับอย่างเดียวก็สั่งได้นะครับ ใครอยากได้เฉพาะนกอย่างเดียวหรือลำโพงอย่างเดียวก็สั่งได้ครับจะเป็นชุดพร้อมต่อเลยก็ดีนะครับจะได้ไม่ต้องไปหา ที่เหลือให้มันวุ่นวายนะครับคือเอาชุดพร้อมต่อมันพร้อมใช้งานได้เลยนะครับไปถึงก็ ของไปถึงก็แกะลำโพงนะครับแกะลำโพงออกนะครับแล้วก็ชาร์จให้แบตลำโพงเต็มก่อนนะครับแล้วก็แกะเมมเสียงตัวนี้นะครับนี่ตัวใหญ่การ์ดใหญ่นี่ไม่ต้องใช้นะครับใช้แค่ เมมนะครับเมมเสียงอันเล็กเนี่ยครับ memory card อันเล็กครับ เอามาเสียบกับลำโพงนะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับเปิด อันนี้นะเขาอยากได้ทั้งเป็นทั้งสองเสียงนะครับทั้งเสียงนกกวักและเสียงอีลุ่มก็จัดให้ครับก็ลงให้เลยนะครับเสียงนกกวักจะมีอยู่6เสียงนะครับอีลุ่มจะมี7เสียงนะครับก็ จะเรียงเสียงให้เลย1ถึง6ก็จะเป็นเสียงนกกวักนะครับส่วนจาก7ไปถึง10 10 13นะครับก็จะเป็นเสียงอีลุ่มนะครับก็เปิดทยอยเลื่อนเอานะครับ คืน1ชุดจะมีอยู่40บ่วงนะครับ แล้วจะมีกระดิ่ง1ตัวแถมให้นะครับแล้วก็จะมีเอ็นเปลี่ยน4เส้นนะครับ เอ็นเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงนะครับเอ็นเปลี่ยนก็ถ้าไอเอ็นมันบิดมันเบี้ยวนะครับเราตัดตรงนี้ออกนะครับนี่ ตัดตรงปมตรงนี้ออกเอากรรไกรตัดออกนะครับแล้วเอาตัวใหม่ นะครับตัวเนี้ย เส้นหนึ่งนะครับเสียบหลอดมันจะมี2รูนะครับนี่ หลอดมันจะมี2รูแบบนี้นะครับเสียบเข้าไปจากด้านหลังนะครับให้มันเป็นเหมือนเดิมเอาไฟแช็กนะครับลนปม ก็ติดหลอดเหมือนเดิมก็แค่นี้ครับเปลี่ยนเอ็นนะครับง่ายนิดเดียวนะครับง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีกนะครับผม นกสตาฟก็แห้งแล้วนะครับนะก็มันมาด ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับประมาณนี้เลยฐานก็ประมาณนี้ครับ ไม่หนาไม่บางจนเกินไปกำลังสวยนะครับฐานประมาณนี้เลยนะครับ นี่ นกพึ่งเข้าก่อนหน้านี้ลูกค้าถามมาหลายคนมากนะครับถามหานกสตาฟพอดีผมเลยว่า รองานเขาส่งมานะครับก็ตอนนี้ก็เขาส่งมาแล้วผมก็เลยแจ้งใน YouTube เลยแล้วกันนะครับให้พี่ๆนะไปติดตามเอา ใครติดตามผมทางช่อง YouTube ก็จะเจอคนแรกเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปผมลงไปมันจะเด้งขึ้นจาก เข้าขึ้นโทรศัพท์ของน้าเลยนะครับจะได้เจอนะครับ ก็ชุดพร้อมต่อจะมี ครืนแขวน 1 ชุดนะครับ40 บ่วง มีกระดิ่งมีเอ็นเปลี่ยนแถมให้มีเมมเสียง 1 อันนะครับเสียงก็สั่งได้จะเอาเฉพาะนกกวักอย่างเดียวก็ได้นะครับจะเอาอีลุ่มอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือจะเอาไก่ป่าด้วยก็ได้ก็แล้วแต่นะครับเราก็จะมีลำโพง1ตัวแล้วก็นก1ตัวอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นชุดพร้อมต่อนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับประมาณนี้หรือว่าใครอยากได้เฉพาะ แยกชิ้นก็ได้นะครับไม่ยากเลย โอเคครับผมนะสนใจสั่งได้เลยครืนต่อนกต่อไก่ครับผม ก็สนใจแบบไหนทักถามมาได้เลยนะครับใครมีเฟซมีไลน์ก็ทักเฟซทักไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้ดูนะครับส่วนใครที่ไม่มีเฟซไม่มีไลน์ก็โทรมาได้นะครับแล้วก็ค่อยว่ากันไปแจ้งที่อยู่ผมจดเอา มีบริการเก็บเงินปลายทางจ่ายเงินหน้าบ้านนะครับใครสะดวกโอนก็โอนใครไม่สะดวกโอนก็เก็บปลายทางก็ได้นะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับผม เดี๋ยวขอแพ็คของไปส่งก่อนชุดนี้เดินทางไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับผม รอรับหน้าบ้านได้เลยครับสวัสดีครับผมสนใจสั่งได้เลยครับมันมาทุกชุด